สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะทุกทุกคนทุกทุกท่านที่คิดฮอดคิดถึงกัน มื้อนี้มาอัปเดตข้าวในนาครับ เอ่อซึ่งเฮากับปักดำมาได้ อ่าสามเดือนแล้วครับพี่น้อง อ่าสามเดือนมันก็ถอกออกห่วงให้เฮาเห็นนะเด้ สามเดือน ว่าจะเป็นข้าวนาปรังครับนี่ พอสามเดือนถอกแล้วสี่เดือนก็ได้เก็บเกี่ยว โอ้เร็วเนาะ อ่าบ่คือข้าวนาปีบ้านเฮาข้าวนาปีบ้านเฮาก็หกเดือนเด้พี่น้อง หกเดือนได้เกี่ยวดำแต่เดือน หกเดือนเจ็ดพี่น้องดำไป ช่วงเดือนสิบเอ็ดสิบสองก็เกี่ยวเขาเกี่ยวเขา กว่าจะถอกต้นใหญ่สูงท่วมหัว อันนี้พอเพียงหัวเข่าดินี่ต้นน้อยๆเตี้ยๆพอเพียงหัวเข่านี่ อืม กับบรรยากาศครึมๆครับตอนนี้ก็ ช่วงสี่โมงเช้านะครับอากาศยังครึมครึมอยู่ ว่ามีฝนจักเทื่อดอกแล้งก็แล้งปีนี้ ทำนาก็อาศัยน้ำบาดาล สูบน้ำบาดาลขึ้นมาใส่บ่ได้ต้องรอน้ำฝนครับพี่น้อง ถ้าเขา ช่วงกำลังออกรวงในช่วงนี้ช่วง ใส่น้ำครับช่วงนี้ ช่วงใส่น้ำเพราะว่าจะให้เมล็ดเป็นสมบูรณ์ นี่ครับออกมาแต่ละต้นแต่ละกอกอใหญ่ นี่ ม่านเพอยู่ก็มียังบ่ทันได้สอดขึ้นมา ถ้าเพิ่นสอดขึ้นมาเนี่ยเพิ่นจะดัก หลายห่วงครับ มันสี่สิบห้าสิบห่วงครับว่าต้นหนึ่งนี่ โอ้กออยู่บักใหญ่เลย ซึ่งเพิ่นก็สอดออกมาแล้วครับอืม เดี๋ยวก็จะมีการ จะมาฉีดฮอร์โมนอีกครั้งหนึ่งครับอ่ามันถอกขึ้นมาก็ จะมาฉีดฮอร์โมนบำรุง อ่าบำรุงหมากเพิ่นเนาะครับ อืมตอนเช้าก็จะมาฉีดฮอร์โมนเพื่อว่าให้เกสรเพิ่น อ่าผสมพันธุ์กันเองไม่ได้เนาะเราต้องอาศัย อ่าพ่นยาฮอร์โมนครับ นี่ออกหลายเด้พวกน่ะ เห็นบ่พี่น้องเต็มเลย อีกจักอาทิตย์หนึ่งคือจะขึ้นสูงเนาะขึ้นสูงขึ้นมา โผล่ขึ้นสูงมาโผล่กายใบวี ตอนนี้ยังบ่ทันได้กายใบวีอยู่ครับยังเสมอใบวีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวว่ายังบ่เต็มที่เนาะครับ ยังบ่เต็มที่ขึ้นมาแล้วเพิ่นจะ ห่วงเพิ่นจะกว้างละบัดนี้ เต็มหมากเต็มมวยเต็มผล เสมอกันเบิดเลยงามเสมอกัน จังว่า หัวพึ่งหัวตะดำเนาะเขาจังได้คือถอกไว้แท้วะพี่น้อง ได้แท้เพิ่นเป็นเขาหน้าปางเขาสี่เดือน ตะกวยไง ก็ประมาณอยู่ เดือน เดี๋ยวตอนนี้ก็วันที่สิบเอ็ดเนาะครับสิบเอ็ดสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอืม ก็มาอัปเดตเขาให้พี่น้องเบิ้งครับ มีแต่ห่วงขึ้นมา ถ้าเพิ่น ขึ้นมาสูงก็ใบวีเนาะครับจึงค่อยจะเห็นถนัดเห็นคัก ว่าความที่ความ ได้หลายได้สมบูรณ์ซ้ำใดครับนี่ กอเดียวเด้นี่ กอเดียวตั้งหลาย ฟ้าฝนชนท่ากับบ่มาจักเทื่อพี่น้อง มีแต่ความร้อนเนาะ อากาศก็ร้อนมื้อนี้คือกัน คือมีแต่ว่าร้อน อ่าอยู่ในฟาร์มวัวเฮาก็ อ่าซื้อแอร์มาสี่ตัวครับแอร์ไอน้ำ ซื้อมาสี่ตัว ติดตั้งไว้เพื่อเฉพาะสำหรับ ปีหน้า ต่อตัวช่วงตัวเก่าก็มีอยู่หกเจ็ดตัว อ่า มาเพิ่มอีกสี่ตัวสิบกว่าตัวแต่แอร์ไอน้ำที่ว่าเป็น อ่าใหญ่ๆนะครับแอร์ไอน้ำ สำหรับฟาร์มวัวของเราก็ ถ้างัวร้อนไหนก็ผลผลิตก็บ่ได้หลายเนาะครับ ก็บ่ใครกินหญ้านะพี่น้อง เพิ่นบ่ใครกินหญ้าได้เพิ่นฮ้อน เศร้าหับๆเนาะ มีดอกไม้ริมทางพุ่นพี่น้องเลี้ยงหุ้ยพุ่น อ่อนซ่อนเขางาม งามคักงามแน่ตะห่วงดกคัก เวลาเอาไปสีกินก็ เม็ดอ้วยสวยเด้เม็ดอ่อนงามอยู่ เม็ดน้อยๆดอกเนาะเม็ดน้อยๆแต่ว่าอาศัยหลายหลายสู่เอา สามัคคีคือพลังรวบรวมกันในหลายหลายเม็ดหลายหน่วยหลายลูกหลายกำหลายถ้วยก็กิน เอามาหุงกินสิก็ได้หลาย หุงขึ้นหม้อดีอยู่ครับ ข้าวหอมมะลิข้าวเม็ดปุ่มๆดอก แต่ว่าช่วงนี้ก็เห็นบ่ทันได้ชัดเจนเนาะเม็ดเพิ่นก็บ่ทันได้ตึงให้เห็นคัก ชมบรรยากาศไปน้ำชมตรงหน้าไปน้ำ ลำบ้านเฮาก็ เดือนสิงหากับช่วงหน้าฝนคือกันครับบ้านเฮาก็ช่วงหน้าฝนเก็บเห็ดเก็บเฮาคือกันครับ เป็นช่วงหน้าฝนอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้สาวหนองคายพาเลาะ ขอตัวลาก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ เออเดี๋ยวจะมาอัปเดต อ่าเป็นระยะระยะไปครับอัปเดตเขาหน้าไประยะระยะไปยังไงก็เขาก้มออกห่วงแล้วครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้อีกจะคลิปนะครับในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ท้ายนี้ก็ขอให้ นอนหลับก็ให้ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน โรคหายอย่ามาพ่าย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขผู้ทุกคน สวัสดีครับ ชมบรรยากาศพี่น้อง